ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าอยากกลับมาดูแลสุขภาพ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน คลิปนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณได้เห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงจริงในชีวิต โดยวิธีที่ไม่ต้องใช้เงินมาก ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมแพงๆ และไม่ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบหักดิบ เพราะสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้คือ 7 กิจวัตรเล็กๆ สไตล์ญี่ปุ่น ที่ช่วยเปลี่ยนร่างกาย จิตใจ และพลังชีวิตของคนธรรมดาให้ดีขึ้นได้ภายในเวลาเพียง 40 วัน ถ้าฟังจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมแค่เปลี่ยนนิดเดียวในแต่ละวัน ผลลัพธ์กลับต่างกันอย่างมหาศาลในระยะยาว เหตุผลที่เราควรเริ่มจากกิจวัตรเล็กๆ ไม่ใช่การตั้งเป้าใหญ่ในทันที เป็นเพราะมนุษย์ไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดแรงบันดาลใจ แต่ล้มเหลวเพราะระบบที่ใช้ในชีวิตมันไม่อำนวย หลายคนเคยลองเริ่มวิ่งวันแรกแบบฮึดสุดขีด แต่วันถัดไปกลับล้าและล้มเลิก สุดท้ายเลยกลับมานั่งรู้สึกผิดกับตัวเองอีกครั้ง ในทางกลับกัน วัฒนธรรมญี่ปุ่นมีแนวคิดที่ต่างออกไป คือการสร้างระบบที่ง่ายพอจะทำซ้ำได้ และคงเส้นคงวา พอจะเกิดผลในระยะยาว ถ้ามองตามตรรกะแล้ว เราจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่เรื่องของแรงฮึด แต่เป็นเรื่องของแรงเฉื่อยที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นต่างหาก ข้อพิสูจน์คือ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น พวกเขาเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาจากการทุ่มสุดตัวในวันเดียว แต่มาจากกิจวัตรเล็กๆ ที่สะสมทุกวัน เช่น การดื่มน้ำอุ่นตอนเช้า การเดินเท้าเล็กน้อยทุกวัน การกินมื้อเล็กแต่ครบหมู่ และการทำความสะอาดที่บ้านทุกวันเล็กน้อย ฟังดูอาจเหมือนไม่เกี่ยวกับสุขภาพ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ปัจจัยแบบแยกส่วน จะเห็นว่าปัจจัย A คือพฤติกรรมเล็กๆ ที่เสถียร บวกกับปัจจัย B คือความต่อเนื่องแบบไม่มีแรงต้าน ผลลัพธ์ C ที่ได้คือ ร่างกายที่ค่อยๆ ดีขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะมันไม่ใช่การฝืน แต่คือการเปลี่ยนธรรมชาติของชีวิตประจำวันไปทีละน้อย ถ้าเราตั้งสมมุติฐานระหว่างสองทางเลือก ทางเลือกแรกคือการเปลี่ยนชีวิตด้วยการเข้ายิม ลงคอร์ส คุมอาหารแบบเคร่งครัด 30 วัน กับอีกทางเลือกหนึ่ง คือการปรับ 7 กิจวัตรเล็กๆ ตามสไตล์ญี่ปุ่น ภายใน 40 วัน โดยไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตมากนัก ถ้าเราวิเคราะห์ด้วย if then logic จะพบว่าถ้าเราเลือกแบบแรก มีโอกาสที่เราจะเหนื่อย ท้อ และกลับไปสู่จุดเดิมสูงมาก เพราะมันต้านธรรมชาติเดิมของเราเกินไป แต่ถ้าเลือกแบบที่ 2 โอกาสสำเร็จจะมากกว่า เพราะมันผสานเข้ากับชีวิตประจำวัน โดยไม่สร้างแรงเสียดทาน บางคนอาจเถียงว่าแค่ดื่มน้ำอุ่น หรือเดินวันละนิดมันจะช่วยอะไรได้ แต่ถ้าเราหักล้างความเชื่อนี้ด้วยเหตุผลแบบเป็นขั้นตอน จะเห็นว่าประโยชน์ของพฤติกรรมเล็กๆ ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของผลในวันแรก แต่อยู่ที่พลังทวีคูณในระยะยาว ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราดื่มน้ำอุ่นทุกเช้า ร่างกายจะตื่นตัว ระบบขับถ่ายจะดีขึ้น การไหลเวียนเลือดจะสม่ำเสมอ ซึ่งส่งผลต่อพลังงานโดยรวมในวันนั้น แล้วถ้าทำแบบนี้ทุกวัน ร่างกายจะค่อยๆ ฟื้นตัวจากภายใน โดยไม่ต้องพึ่งตัวช่วยแพงๆ แนวคิดนี้ยังมีความสมเหตุสมผลมากกว่าทางเลือกอื่น เพราะมันไม่สร้างช่องว่างระหว่างสิ่งที่เราอยากเป็นกับชีวิตจริงของเราในตอนนี้ ยกตัวอย่าง ถ้าเราตั้งเป้าว่าจะออกกำลังกายหนักๆทุกวัน แต่ชีวิตจริงกลับทำงานเช้ายันค่ำ สุดท้ายเราจะล้มเหลวเพราะระบบมันไม่เอื้อ แต่ถ้าเราแค่เดินเพิ่มวันละ 10 นาทีหลังเลิกงาน และยืดตัวก่อนนอนแค่ 5 นาที มันคือการซึมเข้าสู่ระบบชีวิตจริง โดยที่เราแทบไม่ต้องเสียอะไรเลย อีกข้อโต้แย้งที่น่าสนใจคือ บางคนคิดว่าสุขภาพต้องใช้เวลาและทรัพยากรเยอะ ซึ่งฟังดูสมเหตุสมผลในโลกปัจจุบัน แต่ถ้าเราย้อนดูต้นตอ จะเห็นว่าสุขภาพที่ดีไม่เคยเกิดจากการลงทุนหนักในทันที แต่เกิดจากการลงทุนเล็กๆ แบบสม่ำเสมอ เช่น คนญี่ปุ่นไม่เน้นกินเสริมราคาแพง แต่เน้นกินผักหมัก เครื่องดื่มอุ่น และการเคลื่อนไหวเบาๆ อย่างการทำสวน เดินในบ้านหรือจัดของ ซึ่งกลายเป็นกิจวัตรที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเราแปลงความเห็นของทั้งสองฝ่ายมาวางเทียบกัน คือฝ่ายที่เชื่อในวิธีเร่งรัด กับฝ่ายที่เชื่อในกิจวัตรเล็กๆ แล้ว หาจุดร่วม เราจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างต้องการผลลัพธ์เดียวกันคือ สุขภาพที่ดี เพียงแต่ฝ่ายแรกใช้พลังงานสูงและเสี่ยงล้มเหลวสูง ขณะที่ฝ่ายที่สองใช้พลังงานน้อยแต่ยั่งยืนมากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้กิจวัตรสไตล์ญี่ปุ่น กลายเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าในมุมของตรรกะ ทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่นเสียทีเดียว แต่คือการเรียนรู้จากหลักการของเขา แล้วปรับใช้ในชีวิตของคุณเอง สิ่งที่เราทำซ้ำคือสิ่งที่เรากลายเป็น และถ้าเราทำสิ่งดีๆ วันละเล็กละน้อย สิ่งนั้นจะค่อยๆ เปลี่ยนเรา โดยไม่ต้องรอแรงฮึดหรือแรงบันดาลใจใด ๆ เลย ขอแค่คุณลงมือภายในวันนี้ แล้ว 40 วันจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้คือ 7 กิจวัตรง่าย ๆ ที่คนญี่ปุ่นทำเป็นประจำในชีวิตประจำวัน ซึ่งแม้จะดูธรรมดา แต่มีพลังเปลี่ยนสุขภาพได้จริงภายใน 40 วัน เราจะพาคุณไปรู้จักพฤติกรรมเล็ก ๆ ที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผล ทั้งจากวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม งานวิจัย และการเปรียบเทียบกับแนวทางอื่น พร้อมอธิบายอย่างมีเหตุผลว่าทำไมกิจวัตรเหล่านี้จึงเรียบง่ายแต่ทรงพลัง และทำไมคุณถึงควรเริ่มตั้งแต่วันนี้ ข้อที่ 1 เดินให้มากขึ้น เลิกใช้รถสาธารณะหรือแท็กซี่ ถ้าเป็นระยะทางที่ไม่ไกลจนเกินไป ถ้ามนุษย์เราเปรียบได้กับต้นไม้ การเดินก็คือการส่งน้ำไปยังปลายใบ เพื่อให้ชีวิตไม่เหี่ยวเฉา ทุกครั้งที่คุณเลือกเดินแทนที่จะนั่งรถ เป็นเหมือนการทำให้เลือดสูบฉีด กล้ามเนื้อได้ใช้งาน และระบบเผาผลาญเริ่มทำงาน คล้ายกับต้นไม้ที่ขยับใบไหวในสายลมเบาๆ เพื่อแลกเปลี่ยนพลังงานกับธรรมชาติ ถ้าเราสังเกตสัตว์ในฤดูหนาว บางชนิดจะหยุดนิ่งเพื่อลดการใช้พลังงาน แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ มันกลับมาเคลื่อนไหวทันที เพราะรู้ว่านั่นคือการฟื้นคืนชีวิต การเดินจึงไม่ใช่แค่เรื่องออกกำลังกาย แต่คือการสร้างจังหวะชีวิตใหม่ เหมือนแม่น้ำที่ต้องไหลผ่านหินและโคลน ถึงจะไปถึงทะเลได้ การเดินในแต่ละวันไม่ต่างจากการไหลต่อของแม่น้ำ แม้จะเหนื่อยบ้าง มีเนิน มีทางไกล แต่ทุกก้าวคือการรักษาความเคลื่อนไหวของชีวิต และเมื่อทำต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นระบบรากลึกในชีวิต คล้ายกับเมล็ดพันธุ์ที่ดูไม่มีค่า แต่พอฝังลงดินและได้รับแดดในปริมาณเหมาะสม มันจะค่อยๆ ผลิยอดและเติบโต การเดินทุกวันอาจไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างคุณทันที แต่จะเปลี่ยนการรับรู้ของร่างกาย การเผาผลาญพลังงาน และคุณภาพการนอนของคุณอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องพึ่งวิธีใด ๆ ที่เกินธรรมชาติ คุณไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องวิ่งก็ได้ แค่เดินให้มากพอและสม่ำเสมอ ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนเหมือนแสงอาทิตย์ที่ขึ้นทุกเช้า แม้เมื่อวานจะเหนื่อยล้าแค่ไหน วันนี้ยังมีโอกาสเริ่มใหม่เสมอ ข้อที่ 2 เริ่มต้นวันด้วยการดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้า ช่วยย่อยอาหาร ช่วยไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ ลองจินตนาการถึงพื้นดินในเช้าของฤดูหนาวที่แห้งและเย็นจัด ถ้าเทน้ำเย็นลงไปทันที พืชจะช็อกและไม่ดูดซึมอะไรเลย แต่ถ้าน้ำอุ่นนิดๆ ค่อยๆ ไหลผ่าน พื้นดินจะค่อยๆ เปิดรับ การดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้าก็เช่นเดียวกัน มันปลุกอวัยวะในร่างกายให้ค่อยๆ กลับมาทำงานหลังจากพักยาวตลอดคืน เหมือนพระอาทิตย์แรกของวันอันอบอุ่น ที่กระตุ้นให้ต้นไม้เริ่มสังเคราะห์แสงอีกครั้ง หลายคนเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟหรือเครื่องดื่มเย็นจัด เพราะคิดว่าต้องกระตุ้นตัวเองให้ตื่น แต่แท้จริงแล้ว การปลุกด้วยความอ่อนโยน อาจให้ผลลัพธ์ยั่งยืนกว่า เหมือนสัตว์ที่จำศีลในฤดูหนาว พวกมันไม่วิ่งทันทีที่ตื่น แต่มักเริ่มจากการยืดตัว สูดลมหายใจ และค่อยๆ ปรับอุณหภูมิ การดื่มน้ำอุ่นคือการเชื่อมต่อกับธรรมชาติภายในตัวคุณเอง เป็นสัญญาณว่าเรายังให้ความสำคัญกับความสมดุลมากกว่าความรวดเร็ว และถ้าทำอย่างต่อเนื่อง มันจะส่งผลถึงระบบย่อย ระบบขับถ่าย และแม้กระทั่งอารมณ์ในแต่ละวันของคุณ ข้อที่ 3 ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ เช่น ข้าว ไข่ดิบ ซุปเต้าหู้ ถั่ว อาหารเช้าในแบบญี่ปุ่นมักไม่ฉูดฉาด แต่มีความสมดุลในแบบที่ธรรมชาติมอบให้ คล้ายการเติบโตของต้นไม้ที่ไม่ใช่แค่ต้องการน้ำหรือแสงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ต้องการหลายปัจจัยร่วมกันในปริมาณพอดี เช่นกันกับการเริ่มต้นวันด้วยมื้ออาหารที่ผสมผสานโปรตีน ไขมันดี ไฟเบอร์ และพลังงานที่ดูดซึมช้า เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ค่อยๆ ดูดซับธาตุอาหารก่อนจะแตกยอด ไม่ใช่เพราะเรากินมากที่สุดถึงจะมีพลังงาน แต่เพราะเรากินถูกต้องต่างหากที่ทำให้ร่างกายตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเลือกข้าวแทนขนมปังหวานๆหรือซุปเต้าหู้แทนน้ำตาลแฝง เป็นการตัดสินใจแบบมีสติ เหมือนการเลือกแสงที่เหมาะสมให้ต้นกล้า ไม่ให้มากเกินไปจนไหม้หรือขาดเกินไปจนฝ่อ ถ้าคุณอยากให้ร่างกายอยู่กับคุณไปอีกนาน มื้อเช้าก็เปรียบเหมือนฤดูใบไม้ผลิของวันหนึ่งๆ เป็นจุดตั้งต้นที่กำหนดว่าจะมีพลังไปถึงเย็นหรือไม่ ถ้าปรับตรงนี้ได้ ระบบอื่นๆ ก็จะปรับตามอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อที่ 4 ใช้เวลากับธรรมชาติมากขึ้น เช่น forest bathing ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติ มีสมาธิ มนุษย์ไม่ได้ออกแบบมาให้อยู่แต่ในกล่องสี่เหลี่ยม หรือแสงหน้าจออย่างเดียว ลองดูสัตว์ป่าที่วิ่งเล่นในโคลน ล้มลงในพงหญ้า หรือว่ายน้ำท่ามกลางสายฝน พวกมันไม่ได้ทำเพื่อออกกำลังกาย แต่เพื่อคงไว้ซึ่งจังหวะธรรมชาติในตัวเอง การใช้เวลากับป่าเขาไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกดี แต่ส่งผลต่อระบบประสาท ภูมิคุ้มกัน และสมองส่วนที่ควบคุมความเครียด เปรียบได้กับงูที่ต้องหาที่ลับตัวในช่วงลอกคราบ เพื่อให้ตัวเองได้เปลี่ยนผ่านอย่างปลอดภัย forest bathing หรือการเดินเล่นในป่าเงียบๆ จึงไม่ใช่กิจกรรมหรูหรา แต่คือการคืนตัวตนของเรากลับสู่ระบบนิเวศที่เรามีต้นกำเนิดมา ไม่มีอะไรเร่งรีบ ไม่มีเป้าหมายให้ต้องสำเร็จ เหมือนแม่น้ำที่ไม่เคยรีบร้อน แต่สุดท้ายก็ไปถึงทะเลเสมอ ใครที่ไม่เคยอยู่ท่ามกลางต้นไม้ อาจไม่รู้ว่าความเงียบแบบมีชีวิตนั้นเป็นอย่างไร แต่เมื่อคุณได้ฟังเสียงใบไม้ ความนิ่งของลมหายใจ และกลิ่นดินเปียกฝน คุณจะรู้ว่าร่างกายคุณกำลังกลับบ้านของตัวเอง ข้อที่ 5 ดื่มชาเขียวที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยย่อยอาหาร เร่งการเผาผลาญ ธรรมชาติให้ของขวัญกับเราเสมอ ชาเขียวก็เป็นหนึ่งในนั้น ใบชาอ่อนที่ถูกเก็บในฤดูใบไม้ผลิ มีพลังซ่อนอยู่เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอเวลาเบ่งบาน ภายในชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เหมือนเกราะป้องกันจากความเสื่อมของร่างกาย ช่วยให้การเผาผลาญทำงานดีขึ้น และยังช่วยเรื่องสมาธิ ความสดชื่น และระบบย่อยอาหาร คล้ายกับการได้รับแสงแดดอ่อนๆยามเช้า ที่ทำให้ต้นไม้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่ การจิบชาเขียวจึงไม่ใช่เพียงพฤติกรรม แต่เป็นพิธีกรรมเล็กๆ ในแต่ละวันที่ทำให้เราช้าลง คิดก่อนกลืน และอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แม้จะไม่ได้หรูหรา แต่มันคือแบบอย่างของการใช้สิ่งที่เรียบง่าย เพื่อบำรุงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต คือสุขภาพที่ดี ข้อที่ 6 กินช้าๆ และอิ่มแค่ 80% ในธรรมชาติไม่มีสัตว์ชนิดใดกินจนแน่นท้องโดยตั้งใจ พวกมันรู้จังหวะของความพอเหมาะ เหมือนแม่น้ำที่ไม่เอ่อท่วมฝั่งเกินจำเป็น การกินแบบอิ่มแค่ 80% จึงไม่ใช่เรื่องวินัยอย่างเดียว แต่มาจากความเข้าใจลึกๆ ว่าร่างกายต้องการเวลาปรับสมดุล เหมือนการรอฤดูฝนตกลงมาทีละน้อยๆ เพื่อให้เมล็ดเติบโต การกินช้าๆ คือการให้เวลากับระบบย่อยให้ได้ทำหน้าที่ไม่เร่งรีบเหมือนพายุ แต่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ และความอิ่มที่ไม่เต็มท้องจนแน่น เปรียบได้กับการปล่อยพื้นที่ในชีวิตไว้สำหรับการหายใจ การคิด การเคลื่อนไหว การกินมากเกินไปอาจทำให้รู้สึกพอใจชั่วคราว แต่เหมือนต้นไม้ที่ดูดน้ำมากเกินไปจนรากเน่า มันอาจสร้างผลกระทบที่เราไม่เห็นในวันนี้ แต่จะสะสมไปเรื่อยๆ ในวันพรุ่งนี้ ข้อที่ 7 แช่น้ำร้อนในตอนเย็นหรือก่อนนอน ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและการไหลเวียนของเลือด ลองจินตนาการถึงหิมะที่ค่อยๆละลาย เมื่อแสงแดดแรกในฤดูใบไม้ผลิสาดส่องลงมา ความร้อนที่นุ่มนวลนั้นไม่ใช่ไฟที่เผาไหม้ แต่คือความอบอุ่นที่คืนชีวิต น้ำร้อนในอ่างก็เช่นกัน มันค่อยๆ ปลดปล่อยกล้ามเนื้อที่เกร็งทั้งวัน ผ่อนคลายเส้นประสาท และเปิดทางให้เลือดไหลเวียน ราวกับงูที่คลายตัวหลังลอกคราบเสร็จแล้ว การแช่น้ำไม่ใช่แค่กิจวัตร แต่คือพิธีกรรมปิดวัน เพื่อให้ร่างกายเข้าสู่โหมดฟื้นฟู คุณอาจนอนหลับง่ายขึ้น สมองได้พัก และตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส เหมือนต้นไม้ที่ได้รับฝนตอนกลางคืน แล้วเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการผลิใบอีกครั้ง ไม่ต้องแช่นาน ไม่ต้องหรูหรา แค่ให้ร่างกายได้สัมผัสความร้อนที่เหมาะสม มันจะซ่อมแซมตัวเองอย่างเงียบๆ แบบเดียวกับธรรมชาติที่คืนสมดุลในยามค่ำคืน หากคุณทำกิจวัตรเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ แม้ทีละเล็กทีละน้อย เหมือนหยดน้ำสะสมในรากไม้ วันหนึ่งจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มั่นคง สุขภาพก็เช่นกัน มันไม่ได้เปลี่ยนจากแค่วันเดียว แต่เปลี่ยนได้แน่ ถ้าคุณไม่หยุดไหล เหมือนแม่น้ำที่ไม่มีวันยอมแพ้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ